มาแล้วครับผม Daiwa Alphas Air นะครับ นี่นะฮะ วันนี้ได้ของมาแกะกล่องให้ดูนะครับ หลังจากเปิดตัวมาหลายปีแล้วนะ ผมเพิ่งได้มีโอกาสได้หามาให้ลองนะครับ เนื่องจากยังมีตัวอื่นที่ใช้ ทดแทนได้เรื่อยๆนะ ผมก็เลยไม่ได้หาตัวนี้มาเล่นนะครับ วันนี้มีโอกาสนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นของ Alpha ที่เปลี่ยนโฉมเปลี่ยนหน้าตานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปี 2020 นะ แล้วก็มี นี่ ข้างกล่องก็จะบอกประมาณนี้นะ 20 Alphas Air TW 8.6L นะ ตัวนี้เป็นรอบ 8.6 นะครับ น้ำหนัก 160 กรัมนะครับ เบรกกำลังเบรกเนี่ย 3.5 กิโลนะ อาจจะดูน้อยไปนิดนึงนะครับ หมุน 1 รอบเก็บสายได้ 75 เซนนะสำหรับรอบ 8.6 นะครับ มีลูกปืน 6 ลูกนะครับ นี่นะ ตามข้างๆกล่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น spool ตื้นนะครับ จุสายได้น้อยมากนะ มาดูการจุสายนะครับ สาย เริ่มจากสายไนลอน หรือสายฟลูโรคาร์บอนนะ เป็นสายคล้ายๆสาย N นะ สาย N ที่ 5 ปอนด์เนี่ย หน้าตัด 1.85 มิลเนี่ย 0.18 เนี่ย จะจุได้แค่ 45 เมตรนะครับ นี่นะ ถ้าสาย 8 ปอนด์เนี่ย หน้าตัด 0.23 เนี่ย ก็จะจุสายได้ 45 เมตรเหมือนกันนะครับ จริงๆเนี่ยสเปคเนี้ยเป็นสเปคแนะนำว่าให้ใส่สายประมาณนี้นะครับ จริงๆมันอาจจะใส่ได้เยอะกว่านี้นะ สำหรับสาย PE 0.8 เนี่ย ความจุของสายจะอยู่ที่ 45 เมตร ตามที่เขาแนะนำนะ นี่นะครับเขาแนะนำให้ใส่ 45 เมตร จะตีดีสุดนะครับ แต่ว่า บางทีเราซื้อมา 100 เมตรเนี่ยก็ใส่ไป 50 ก็ได้ หรือว่าผมจะลองใส่ PE 1 100 เมตรดูมันจะได้ไหมนะครับ สำหรับสาย PE เขาบอกมาแค่สาย 0.8 นะ PE 0.8 หน้าตัด 1.0 มิลนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่สาย PE 1 ให้ดูนะ มันจะได้เท่าไหร่นะครับ มาดูด้านในนะครับ ด้านในก็ จะ มี คู่มือนะครับ นี่นะ เดี๋ยวนี้รอกตัวใหม่จะไม่มีไดอะแกรมนะครับ มีแต่คู่มือนะ นี่นะครับ มีคู่มือการใช้งานนะครับ มือ ต่างๆนะ ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ เป็นงานญี่ปุ่น สั่งมาจากญี่ปุ่นนะ อ่ะ มาดูที่ตัวรอกนะครับ ตัวรอกก็จะอยู่ในถุงนะครับ กล่องเอาไปเก็บนะครับ มาดูที่ตัวรอกนะ สัมผัสแรกก็ แน่นๆหน่อยนิดนึงนะ นี่นะ น้ำหนัก 160 กรัมก็ไม่เบานะ ลองหมุนดูก็ ให้มันเนียนมากนะครับ เนียนกริบเลย เนียนลื่นนะครับ ไม่สัมผัสถึง เฟืองนะครับ ไม่สัมผัสถึงว่า เฟืองขบกันอะไรนะครับ หมุนเนียนมากนะครับ ตัวนี้เป็นลูกปืนแต่งนะครับ ลูกปืนแต่งจากโรงงานเลยเป็น KTF นะ ปืนแต่งของค่าย KTF นะครับ นี่นะ ดูความลื่นนะครับ เดี๋ยวลองดูลองนับดูนะครับ เดิมๆนะ ตอนนี้ผมปรับหน่วงที่เบอร์ 0 นะ อ่ะคอนก็ยังอยู่นะลองหมุนดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ก็ไม่จัดว่าลื่นเท่าไหร่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าถ้วยหน่วงมันทำงานก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า ถ้าหมุนเร็วๆเนี่ยถ้วย SV ของมันเนี่ยเริ่มทำงานมันก็จะ นี่นะมันก็จะ หน่วงให้นะครับนี่นะ มาดูที่ body นะครับ body เป็นพวกแมกนีเซียมอลลอยเป็นพวกอลูมิเนียมนะครับ เป็นพวกอลูมิเนียมแมกนีเซียมอะไรประมาณนี้แหละเป็นโลหะนะเป็นโลหะผสมนะ แป้นกด free spool ก็ออกแบบมาเงาๆอย่างนี้นะครับนี่ กระจังหน้า ทีวิง system สีเงินนะครับนี่นะครับ กระจังหน้า เฟืองตัวหนอนนะเฟืองตัวหนอนก็สวยๆอย่างนี้นะครับ ของใหม่ก็น้ำยา จาระบีก็จะออกใสๆอย่างนี้นะนี่จาระบีเดิมโรงงานนะครับ ด้านท้องรอกนะท้องรอกก็ เป็นมาตรฐานนะ นี่นะครับ ฝาข้างก็คล้ายๆพวก Street Air ประมาณ Street Air นะครับ คล้ายๆ Street Air ปี 2019 อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะ ด้านข้างนะ แขนก็ไม่ยาวมากนะครับแขนน่าจะอยู่ที่ เดี๋ยววัดแขนให้ดูนะครับแขน 80 มิลนะครับแขน 80 มิลนะ Star Drag เนี่ยจะเป็นพวกซีออนนะครับซีออนนะ knob ต่างๆก็นี่นะ knob ก็เป็นทรงเดิมนะครับ knob ทรงเดิมทรงมาตรฐานทางใดว่า ทำมาหลายปีแล้วนะครับเมื่อไหร่จะเปลี่ยนก็ไม่รู้นะนี่นะครับ มาดูด้านในนะครับด้านใน ตัวนี้นะ ฝาข้างนะครับ ฝาข้างฝั่งแม่เหล็กนะ ที่เห็นแดงๆนี่ คือแดงๆนี่คือไอ้นั่นนะครับแหวนนะฮะ แหวนปรับไซส์ของ spool ให้ spool ที่มีขนาดเล็กลงนะครับแหวน ติดแหวนมาด้วยนะเพื่อลดขนาดของ spool ลงนะครับ มาดูฝั่งห้องเกียร์นะครับฝั่งห้องเกียร์ก็จะเห็นแหวนสีแดงๆนะครับนี่ เห็นแหวนสีแดงๆนะ เฟือง pinion ก็เป็น สีของอลูมิเนียมนะครับน่าจะ ตัวนี้น่าจะใช้ชุดเฟืองอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่เฟืองทองเหลืองนะครับ นี่เป็นอลูมิเนียมเกรดพิเศษนะเพื่อ เพิ่มความนุ่มนวลในการหมุนนะครับนี่นะพักหลังๆมานี่ก็จะใช้เฟืองอลูมิเนียมเป็นหลักนะครับนี่นะครับ แต่ว่าจะเป็นเกรดที่แข็งแรงนะฮะเป็นเกรดที่แข็งแรงนะครับ สำหรับท่านที่ หาเฟืองทองเหลืองอาจจะไม่มีนะ มาดูที่ spool นะครับ spool นี่เล็กกระจ้อยร่อยมากนะครับนี่นะ spool เล็กๆนะครับ ถ้วยนะครับถ้วยเป็น SV นะนี่บิดตัวซ้ายขวายกแล้วก็บิดตัวซ้ายขวาปกตินะถ้วยนะครับนี่นะครับถ้วยเป็น SV นะครับ ปรับหน่วงได้ดีนะครับ คุมฟู่ได้ดีนะครับ ถ้วย SV เดี๋ยวผมวัดไซส์ spool ให้นะครับ เผื่อใครหาของเล่นมาเล่นนะเราวัดไซส์ spool ให้นะครับ ไซส์ของ spool อยู่ที่28มิลนะครับอยู่ที่28มิล28มิลนะครับ ดูความตื้นข้างในนะครับ 22.8 นะครับ ถ้วยเนี่ย ไม่รู้ว่า ใช้กับถ้วยธรรมดาได้ไหมนะ นี่นะ ถ้วยนี้ก็ความกว้าง18มิลนะครับ เดี๋ยวผมวัดชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่า spool ของเขาเนี่ย spool งานเหยื่อเบาเนี่ยหนักเท่าไหร่นะ เปิดนะครับ spool เนี่ยหนักอยู่ที่8กรัมนะครับโอ้โหว้าวมากนะเบามากเลยนะ spool นะครับ spool เขานี่เบามากนะครับ8กรัมนะโอ้ใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่า body เป็นโลหะนะทำให้มัน body ไม่ได้เบานะครับ body ไม่ได้เบา ก็ออกแบบมารองรับงานเบาๆนะครับ ไม่ได้เน้นงานหนักนะแกนก็ไม่ได้ใหญ่ กับอัลฟาตัว 2021 นะ แกนก็เล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานเบาๆนะงาน ช่อน แล้วก็งานเหยื่อเบานะครับงานกระพงที่ไซส์ไม่ใหญ่มากที่งานเก็บตกกระพงที่ต้องใช้ เหยื่อเบาๆนะหรือว่างานกระสูบน้ำไหลอะไรประมาณนี้นะต้องการใช้เหยื่อเบาๆนะครับก็เหมาะกับไออัลฟาตัวนี้นะ แล้วก็น้ำหนักของตัวรอกก็160 กรัมก็เบานะแต่ว่าก็ไม่ได้เบามากนะครับ ก็ไม่ได้เบามากกลางๆนะครับถ้าเบาน่าจะต้องเป็น140ประมาณนี้นะ เบาจริงต้องอยู่ประมาณนี้นะครับก็อาจจะต้องไปไล่เบาอาจต้องใช้แขนแต่งนะครับ knob แล้วก็ star นะฮะไล่เบาลงไปอีกหน่อยนึงนะครับ spool นี่เบาอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ body เป็นโลหะนะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ก็เลย น้ำหนักเลยอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่จะ เอามาใช้ก็ เอาเป็นงานลาดชะโดนี่อาจจะไม่เหมาะนะครับนี่นะ เพราะว่าเหตุที่ไม่เหมาะเนี่ยเพราะใส่สายใหญ่ไม่ได้นะครับ ด้วย body ด้วยสิ่งต่างๆที่ให้มาเนี่ย มันรองรับงานใหญ่ได้สบายนะแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวคือมันใส่สายใหญ่ไม่ได้นะครับ ถ้าใส่ PE2 อาจจะได้แค่30 เมตรประมาณนี้นะ ก็เลย ไม่เหมาะกับงานล่าชะโดนะครับเผื่อ มันลากออกไปนะ แล้วก็กำลังเบรกมันน้อยด้วยนะครับกำลังเบรกแค่ 3.5 กิโลนะครับ ไม่เหมาะกับปลาที่ ฉุดกระชากดุๆนะฮะนี่นะ เดี๋ยวผมจะมาใส่สาย PE ให้ดูนะครับใส่ตอนนี้จะเป็นใส่สาย PE 1นะฮะ PE 1 PE 1หน้าตัดผมไม่ทราบนะครับ ใส่สาย PE 1นะครับเริ่มจากสีชมพูนะ10 เมตรผ่านไปนะครับ10 เมตรผ่านไป20 เมตรผ่านไปนะครับเอาฟ้าแอร์นะลองใส่สาย PE 1นะ20 เมตร30 เมตรผ่านไปนะครับ30 เมตรผ่านไป40 เมตรผ่านไปนะครับ40 เมตรผ่านไปโหยังเหลืออีกเยอะนะ 50 เมตรนะครับ 50 เมตรนะ อ่ะ มาดูถ้าผมใส่ที่ 50 เมตรนะครับ ผมใส่ที่ 50 เมตรนะ อันนี้ถ้ามันเปียกน้ำมันจะแน่นขึ้นนะ 50 เมตรก็กำลังดีนะครับสำหรับ PE นี่นะแบรนด์จีนนะครับ สาย PE 1 แบรนด์จีนนะครับ E1 ถัก 4 นะนี่นะ นี่นะ ลองให้ดูนะครับ ก็ไหวนะฮะ นี่นะ PE 1 50 เมตรนะก็กำลังดีนะ พอดีนะครับ พอดีนะ ไม่ปิ่มไม่ล้นนะครับ ลองอัดไป 60 ดูนะครับ ลองอัด 60 ดูนะ 60 นะครับ 60 นี่ไม่ได้นะครับ 60 นี่ไม่ได้นะ 60 ล้นนะครับ มีอ้วกแน่ๆนะครับ 60 ล้นนะ มีอ้วกแน่ๆนะ ก็สรุปนะครับว่า Alpha Air เนี่ยใส่ PE 1 ได้เท่าไหร่นะครับ PE 1 ก็อยู่ที่ประมาณ 50 เมตรนะสำหรับแบรนด์จีนนะครับ หน้าตัดนี้ผมไม่ทราบนะ น่าจะหน้าตัดอยู่ประมาณ 0.18 อะไรประมาณนี้แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันวัดไม่ได้นะ เครื่องมือผมไม่ละเอียดพอที่จะวัดได้นะครับ ถ้าใส่มากกว่านี้ก็อ้วกกระจายนะ แนะนำที่ 50 เมตรนะครับ หรือว่าแนะนำตามที่สเปคของตัวรอกแจ้งไว้นะครับสำหรับอันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ รอบหน้าจะมีตัวไหนมารีวิวให้ชมอีกก็อย่าลืมกดติดตามชมกันดูนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับ Alpha Air วันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ คงจะได้ข้อสรุปกันแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม